มาทำอะไรเนี่ย
มา ซื้อ นี่ลายเดียวกันปะเนี่ยอะไรนี่
แล้วเราดูลายเราต้องดูตรงไหน
นี่ไง
ไหน
ที่มันตีกันนี้ไว้อะ
ติ๊กอันไหนนี่นะ
นี่
นี่อันนี้อันนี้ลายไหน
อ๋อ นี่เอานี้ดีกว่า เนี่ยที่มันติ๊กเนี่ย
อ๋อ
นี่เอานี้ดีกว่า นี่
อันลายไหนลายนี้
นั่นแหละเห็นไหมมันติ๊กไปข้างบนนะ
อ๋อ
แมนบอ
เอาเอาลายนี้งั้นอะ เอานี้นะ
เสียตี เก็บตะกร้าไว้ด้วยเด้อคอยลืมเสียตี ซื้อใหม่แล้ว
ที่ลายนี้ก็น่ารักเด้อ ใช่ไหม
ไม่
นั่นสวยกว่า
อันนี้มันออกอันนี้เกินไป
เอานั่นแหละงั้นแหละ เอาอะไรอีก
นี่มัน แต่ทำไมอันนี้มันน้ำเงินเข้มอ่ะ
มันอีกด้านหนึ่งมันมีสองด้าน มันได้สองด้าน
อุ้ยมีสีเขียวมีด้วยป่ะลูก
สีเหลือง
สวยค่ะมีสีเขียวหน่อย
อันนี้กี่ฟุต
หกฟุต
หกฟุต มักแต่โดเรมอนเด้อ บัดนี้
เอาลายเดียวแหละเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่วันหลังไปเปลี่ยน
อะไรอีก
โอ้มีถังแล้ว มีตะกร้าแล้ว
วันนี้มาซื้อของ หกคูณหก
หกฟุตไง
หกคูณห้า สิบ
ก็นี่
สิบนี่คืออะไร
สิบที่นอนสิบนิ้วนะผ้าปูเนี้ย
อะไรสิ ไม่รู้แต่ใหญ่อยู่ที่นอนสูงอยู่เพราะว่ามันบวกกับ topper มันมี
อะไรสิบนิ้ว
topper ด้วยในตัว
สิบนิ้วนี่คือยังไง
ความสูงของที่นอนนะ
เอานิ้วเราไปเรียงกันอย่างนี้นะ
อืม กระดูก
ความสูงของที่นอน
ไป
อู้ ที่นอนตัวเองสูงสิบเมตรเลยนะ
สิบนิ้ว
อ๋อจมอะ
ซื้อกระปุกไหมไปใส่อุปกรณ์ที่มันแตกอ่ะใครทำ
นี่ไง
หืม
นี่ไงกระปุก
ไปเลยไปซื้อก่อน
นี่ไง
เดี๋ยวดูก่อน
สองกระปุกพอดีเลย กระปุก นี่กระปุก ตะกร้ากระปุกถัง
แต่ถ้าถ้าไม่มีฝามันก็ไปใส่ของลำบากอ่ะ
งานนะเนี่ยคนเนี้ย
ไปกวนเขา
นี่ไง หน้าหนาวแล้วก็ต้องใช้ผ้าห่ม ตัวนั้นน่ะดีแล้ว ตัวนั้น ดูซื้อของ อะไรอะไรไปวุ่นวายในห้องอีกแล้ว
อะไร
นี่ไม่ใช่อะไรหรอกซื้อซื้อของนี่ไปรกห้องเลย มันไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยนั่น
ทำไมจะไม่ทำ มันไปวางก็ใส่ของได้
ซื้อแต่ของไปรกห้องอย่างเดียวเลย
อันนี้เอาไปเก็บที่อยู่นี่แล้วล่ะ
ห้องก็รก
มันใหญ่เกิน พูดคือนะ ไม้ถูพื้นเอาลง
นี่ไงไม้ถูพื้น
ไอเนี่ยตะกร้าใบนี้ทำไมมันเหมือนมันเล็กกว่าอันเนี้ย
เดี๋ยวเราเอาจะเอาถาดไปไปดูนะจะโดนด่าไหม กี่บาทวะเนี่ย แปดสิบแปดบาท จะเอาถาดไปหนึ่ง ไว้เวลาซ่อมรถแล้วก็ใส่อะไรในนี้ จะโดนด่าไหมแปดสิบแปดบาท สองร้อยบาท
เออเดินมาก็ไม่บอก
อะไรนี่สองคนนี่ทำอะไรเนี่ย
ซื้อของไง มาวางลงเอายกขึ้น
เขา เขาเอา เขาถังไปด้วยนะ
เอาถาดไปทำอะไร
ถาดไปใส่กุญแจ
เอาไปใส่อะไรเนี่ย
เวลาถอดอะไรไง
อ๋อ
แล้วก็
ทำไมเออเอานั่นแหละ
ถุงนี้ด้วยนะ
ครับ ถุงดำบอกไม่เอาถุงไม่เอาอีกอ่ะ
นี่ไง เอาไปอีกบ่
แต่ว่า ไม่ได้เข้ามาบ่อยเนาะ
เฮ้ยอันนั้นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดซื้อของใส่บ้านอย่างเดียวเลย ใส่ห้อง นี่ก็
เธอเอาไหนสวย
เก็บไปด้วย เก็บ ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ดู อันนี้ซื้อไปให้ใครนี่
ไม่รู้ ไม่รู้
ยายจะใส่ได้ไหมยายตัวใหญ่
ใส่เอง
บ้าเหรอเอาสายใหญ่ไปเลยนะสีน้ำเงินนั่นนะ
ไหน
เนี่ยใหญ่สุดเนี่ยเนี่ย โอ้ไม่ได้
มันหนา
มันเล็ก
อันนี้จะไปใส่เอง
โอ้ นี่กระเป๋านี่เป็นสิบอันแล้วเด้อนี่ซื้อกระเป๋านี่ ฮะเอ็งเอาเอ็งเอากระเป๋าไปทำไม
ก็เองชอบ
ฮะตัวเองเอากระเป๋าไปทำไมเยอะแยะจังเนี่ย
ไปไว้แหละเวลาของเล่น
สิบยี่สิบใบแล้วเด้อนี่เฉพาะกระเป๋านี่
จริง เห็นไม่ได้
จริง นี่เออถ้าเอากระเป๋าเนี่ยกระเป๋านี้มันขาดอันหนึ่งสิบ
ใช่ซิปเตะ
เอาอันใหญ่อะ
อันไหนอ่ะ
เป๋าหมอลำอันใหญ่ อันไหนไซส์ใหญ่
นี่แหละมั้ง
ใหญ่สุดอะ
หกห้า แปดสิบ
แปดสิบตัวใหญ่
ไปใส่อะไร
ที่นอนไง นี่ใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่ อันนี้ก็ใส่ได้ ใช่ไหมเออไซส์นี้ก็ใส่ได้นะ
เออแล้วแต่
แต่ก็ซื้อไปได้อยู่เผื่อเก็บของแม่เก็บของเข้านั่นอ่ะ เอาไปทั้งสองอันเลยอ่ะไป
มาตียุงไหม
ไป มันมันมีอยู่แต่ว่าที่ชาร์จมันมันพังอ่ะต้องซื้อที่ชาร์จมันอ่ะได้ไหม ที่ชาร์จมันไหมอ่ะ
มันไม่มีหรอก นี่ สาย ยู เอส บี
เอออันนั้นมันเป็นจุดสองรู
ที่นอน ซื้อที่นอนซื้ออะไรไปไม่รู้ นี่
เนี่ยอันนี้ก็ได้นะ
น้องๆไปเข็นรถเข็นในแบบใหญ่ๆมาให้พี่หน่อยดิ
อันนี้ก็ได้นะไม่เอาเหรอ
เอารถเข็นอีกไหม
เอาไหมอันหนึ่งเดี๋ยวไม่เอา
เอา
ไหมล่ะ
ไม่
ถาม
ก็เอาไปไว้ก็ได้มันจะเป็นอะไร เหมือนมันแน่นๆอยู่นะ เฮ้ย เธอเองไปเกะทำไม
เจาะ นี่เห็นไหมเจาะแล้วก็จับเออมันถึงจะรู้
เออเอาเลยแกะแล้ว เมเพื่อนไปเกะเม อู้
แกแล้วเนาะว่าแกจะรู้ป่ะ
ยอมเลยคนนี้ เขาดูเด้อซื้อของไปรถเข็นหนึ่งนะไม่มีที่ใส่เด้อเขาดูเด้อในรถ
ในรถก็มีโดเรมอน
ในรถไม่มีที่ใส่ของเนอะเขาดูเด้อ นี่ทำบัตรสมาชิกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาขโมยทำด้วยนี่
ขโมยทำไม อันนี้ กำลังจะบอกว่าอาถึงแล้วก็เอานี่ไป อ๋อ
ในในเอาถังผมไปไหนนั่น
เอ้าใส่ถัง
ทำไม
ทำไมมีคนจองให้อ๋อแสดงว่าฉันจะเอาออกไป
ไหน
ใช่ใช่มีตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ให้ไง
ใครจองให้
ก็ที่ที่เล่นใน
เอฟซีเฮโน
อู้สุดยอดเลยอ่ะ
ไลน์
นี่สั่งทางไลน์นะเนี่ย
งั้นเอา
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาถังนั้นไหมก็ได้เอานี่ไปเก็บคืน นี่หนู มันไม่เหมือนกันดิ เอฟซีอุตส่าห์เก็บถังนั้นไม่ให้เอาถังนั้นมา
เหมือน
เออ
เอาถังนี้ไปเก็บไว้คืน
ขอถ่ายรูปด้วย ถ่ายกับใครอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
เอาไปให้ลูกดูลูกทำไมเหรอ
เอฟ ซี ยังไงทำไมจำไม่ได้
รถคันนี้เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปไงทีนี้พี่ก็เอาคันนั้นไปเก็บอย่างนี้นะ
นี่เรามาซื้อของ จะพอไหมเนี่ยเอารถเข็นอีกคันหนึ่งนะเนี่ย
พอหรอ
นั่งก่อน ทำไมน่ารักอย่างไหนวันนี้ อยู่นี่มีแต่ เอฟ ซี เลยทั้งร้านเลย เกือบเกือบทั้งร้านนะครับ ร้านโย แล้วก็มาซื้อของเข้าบ้าน มาซื้อของเข้าบ้าน บอกแล้วให้เอารถเข็นสองคันไม่เชื่อ ที่นี่บริการดีมากเลย สุดยอด คนเยอะมากทุกวันเลย คนเยอะทุกวันเลย เดี๋ยวเราจะ รอดูว่า ของเนี่ยข้างหลังกระบะก็เต็มหมดแล้ว จะยัดใส่ตรงไหนคอยดูนะ